ในหลวงรับผู้บาดเจ็บไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาทุกราย ไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ นายแพทย์วีรวุฒิ อิ่มสำราญ รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข เปิดเผยความคืบหน้าเหตุเพลิงไหม้รถบัสทัศนศึกษา ของโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆาราม บริเวณหน้าเซียร์รังสิต จังหวัดปทุมธานีว่า รถคันเกิดเหตุมีครู 6 ราย ออกมาได้ 3 ราย และนักเรียน 38 ราย ออกมาได้ 16 ราย รวมในรถมีทั้งหมด 44 ราย ออกมาได้ 19 ราย มีผู้ป่วย 5 ราย เบื้องต้นนำส่งโรงพยาบาลแพทย์รังสิต ในจำนวนนี้อาการหนักสีแดง 2 ราย เป็นเด็กหญิงอายุ 7 ปีและ 9 ปี ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิต เด็กหญิงอายุ 14 ปี อาการสีเหลือง ส่งต่อสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี ส่วนอีก 2 รายเป็นหญิงอายุ 44 ปีและ 42 ปี ให้กลับบ้านได้ กรมการแพทย์ได้ให้โรงพยาบาลในสังกัดสำรองเตียง ICU และหน่วยดูแลบาดแผลไฟไหม้ ไว้รองรับผู้ป่วยแล้ว การดูแลจิตใจกรมสุขภาพได้เปิดศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านสุขภาพจิต เตรียมพร้อมดูแลเยียวยาจิตใจผู้ประสบเหตุและญาติ 4 กลุ่ม ประกอบด้วย 1. กลุ่มนักเรียนบาดเจ็บสาหัส 3 ราย เตรียมทีมจิตแพทย์ 1 คน นักจิตวิทยา 2 คน 2. กลุ่มนักเรียนที่อยู่ในเหตุการณ์ของรถคันที่ 2 16 ราย เตรียมทีมจิตแพทย์ 2 คน นักจิตวิทยาและผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต 10 คน 3. กลุ่มนักเรียนที่เหลือในขบวนรถที่ประสบเหตุ เตรียมทีมจิตแพทย์ 2 คน นักจิตวิทยาและผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต 10 คน และ 4. กลุ่มพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กที่เสียชีวิต ที่โรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆาราม จังหวัดอุทัยธานี เตรียมทีมจิตแพทย์ 2 คน นักจิตวิทยาและเชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต 10 คน ส่วนผู้สูญหายยังต้องรอการยืนยันจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กระทรวงสาธารณสุขจะส่งทีมนิติเวช 10 คน ร่วมพิสูจน์อัตลักษณ์เสียชีวิตกับสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ ผู้ป่วยทุกราย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า รับไว้เป็นผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์ และขอความร่วมมือสื่อมวลชนและประชาชนทุกท่าน ไม่ส่งต่อภาพเหตุการณ์และภาพผู้เสียชีวิต เพื่อไม่เป็นการตอกย้ำความเสียใจของครอบครัว